ผมไม่ตีแบ็คแฮนด์ก่อนนะจริงๆใช้โฟร์ก็ได้แต่ใช้แบ็คแฮนด์ก่อนนะครับขึ้นมา ขึ้นรับเปลี่ยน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 นะพอลงตรงนี้เราอยากรับแบ็คแฮนด์เราต้องก้าวแล้วตีออกไปอย่างเงี้ย นะครับจะขึ้นก็ได้นะแต่ผมว่าอย่างนี้สวยกว่าถ้าตีอย่างนี้ได้อย่างนี้สวยกว่า ครับหัวไม้บนจะบวกได้ถ้าอย่างเงี้ยมันยกขึ้นมานี่ทำอะไรไม่ได้ละนะครับต้องแบบค่อยๆตีก้าวปั๊บตีปั๊บก้าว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 ตีแล้วสังเกตขานะผมไม่ได้อยู่นิ่งเลยนะเอี้ยวตามนะเอี้ยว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 ไม้อย่างนี้ขาตามจะรับง่ายพร้อมไป ไป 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 ไปขยับ ปุ่มขาขาไป ตีไป ตีไป ตีอ่ะพร้อมต่อพร้อมต่อคุณด้วยมาตีป้าตีป้า ตีป้า ตีป้าตั้งไม้ ตั้งไม้ เราตีตรงเนี้ยก้าวแค่นี้แค่นี้แค่นี้นะแต่ขาเราขยับ ก็เอี้ยวได้ละเห็นไหมตีฝั่งก็ใช้แค่เนี้ย วิ่งเถิบมาขา ขยับเอี้ยวเพราะฉะนั้นขาสำคัญนะ ดึงดีมากไปดีไป ดีไปเถิบ ไปเถิบไม้ไม่ตกไม้ไม่ตก ขวาอยู่หน้าพร้อมเอี้ยวป้าดึงดีป้าดึงป้า ดึงป้าหัวไม้บน หัวไม้บนตีหัวไม้บน ตีนะพอเรายึดแค่นี้มันยกนี้ได้มันก็เลยตีท่านี้ตลอด นะหัวไม้บนอ่ะโดนตบบนอ่ะเรารับไม่ได้ตีท่านี้ตลอดแต่ถ้าเกิดเมื่อกี้สวยเมื่อกี้เราตีหัวไม้บนออกมาอย่างเงี้ยคือสวยนะครับ ป้า ป้าเดินเดินหาเลยเดินหา ครับ ป้า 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 พร้อมพร้อมพร้อมต่อโอ้ ป้า ป้า ป้าตั้งไม้ยังไงตั้งไม้ยังไงเดี๋ยวเอาดีมาก ดี ก้าวบวกเลยพร้อมตั้งไม้ป้า ตีป้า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 บนต่อรับล่างป้าบนดีล่าง บน ดีมา ตั้ง ไป ดี พร้อมต่อป้า ดีป้า ป้า ป้า เดินเอี้ยวตามเอี้ยวตามส่งหนักไปดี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 ไป อึ๊บ ดีป้าดีป้าดีป้าดีขาดีป้า ป้า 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 ขวา ป้าเดินอึ๊บป้า ดีป้าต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 ีขาขา ป้า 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 ป้าเดิน บกเถิบมาถอยไปเลยยัง พร้อมไปไม่เลยนะไม่เลยเนี่ยไปนะขาซ้ายเลยแล้ว ตีป้าตีขาขา ขาดีป้าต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 ีฮึบ ดีมาก ป้า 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 ป้าไม่ถอยเดินหาเดินหาเดินหาป้าดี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 ป้าเปลี่ยนดีป้าดีมาก